หน้าฝนปีนี้นะคะก็สร้างความชุ่มชื้นแล้วก็เติมแต่งสีสันให้กับหลายพื้นที่ทีเดียวค่ะโดยเฉพาะที่ทุ่งดอกว่านพัดนางชีที่วัดป่าภูห้วยทรายคอนบุรีนะคะก็มีต้นว่านพัดชีหรือว่ามือพระนารายณ์ค่ะซึ่งงอกกระจายอยู่ทั่วไปบริเวณวัดนับหมื่นหมื่นต้นทีเดียวค่ะ ในช่วงหน้าฝนปีนี้นะคะสร้างความชุ่มชื้นแล้วก็เติมแต่งสีสันให้กับหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาให้กลับมามีชีวิตชีวาสวยงามทั่วทั้งพื้นที่ค่ะรวมไปถึงพืชพันธุ์ไม้นานาชนิดก็เริ่มผลิดอกออกใบสร้างความสวยงามตามธรรมชาติอย่างเช่นที่บริเวณวัดป่าภูห้วยทรายนะคะที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้บรรดาต้นว่านพัดนางชีหรือว่ามือพระนารายณ์ซึ่งงอกกระจายอยู่ทั่วไปบริเวณวัดนับหมื่นหมื่นต้นแซมกับเหล่าบรรดาก้อนหินขนาดใหญ่รูปร่างสวยงามแปลกตาต่างก็พร้อมใจกันชูช่อออกดอกบานสะพรั่งเต็มพื้นที่หลังจากที่ได้รับน้ำอย่างเต็มที่ค่ะกลายเป็นทุ่งสีเขียวแต้มขาวสร้างความสวยงามสบายตาให้กับพื้นที่เป็นอย่างมากนะคะโดยคุณสมจริงคุ้มจอหอชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าต้นว่านพัดนางชีที่อยู่ภายในบริเวณวัดนั้นมีงอกกระจายอยู่ทั่วพื้นที่หลังจากที่พระในวัดนำมาปลูกเอาไว้นานหลายปีสร้างสีเขียวร่มรื่นทั่ววัดแล้วก็ในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงหน้าฝนตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมต้นว่านพัดนางชีเหล่านี้ก็จะพากันออกสีขาวออกดอกบานสะพรั่งสวยงามพร้อมๆกันสวยงามอย่างที่ได้เห็นนะคะซึ่งนอกจากจะสร้างความร่มรื่นและความสวยงามแล้วว่านพัดนางชีก็ยังมีสรรพคุณทางยาหลายส่วนของต้นสามารถที่จะนำไปต้มเป็นยาช่วยระบายแล้วก็รักษาอาการทางระบบขับถ่ายได้อีกทั้งยังมีความเชื่อว่าเป็นพืชที่สามารถป้องกันสัตว์มีพิษอย่างงูตะขาบและแมงป่องได้เป็นอย่างดีรวมถึงก็สามารถป้องกันคุณไสยแล้วก็สิ่งอัปมงคลต่างๆได้อีกด้วยค่ะสำหรับว่านพัดนางชีนั้นนะคะเป็นพืชไม้เลื้อยครอบล่องอวบน้ำทอดเลื้อยไปตามพื้นดินเป็นพืชใบเดี่ยวออกเรียงสลับในระนาบเดียวกันคล้ายกับพัดรูปใบหอกกลับแกมรูปขอบขนานกว้าง 4-8 เซนติเมตรยาว 30-35 เซนติเมตรใบหนาคล้ายกับแผ่นหนังสีเขียวเข้มเป็นมันปลายใบมักจะอ่อนโค้งลงนะคะดอกเป็นช่อ จะออกที่ปลายยอดนะคะยาว 30 เซนติเมตรชูสูงขึ้นดอกเล็กค่ะสีขาวนวลสามารถที่จะออกดอกตลอดปีถ้าหากว่าสภาพอากาศมีความเหมาะสมก็คือมีความร้อนชื้นนั่นเองค่ะ